อ่ะสับปะรดสีต้นนี้นะฮะ ต้นนี้คือ Neoregelia Lucky Break นะครับ อย่างต้นนี้เนี่ย จริงๆอันนี้คือผมว่าเขาป่วยหนักละ ต้นนี้นะฮะ นี่นะฮะ ป่วยยังไงผมว่าต้นนี้โดน โดนหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ผมว่าอาจจะมีบางส่วน ในต้นเนี่ยนะฮะ อาจจะเน่า ได้นะครับ เริ่มมีเห็นมีอาการของ โคนเน่านิดๆนะฮะ อืม นะฮะ ก็แต่ก็ยังยังไม่ได้ไปซะทั้งหมดนะฮะ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยโดนแดดเผาด้วยนี่นะฮะเนี่ยนี่นะฮะนี่โดนแดดเผาด้วยนะครับ ก็ น่าจะปรับตัวไม่ทันนะฮะหรือว่าแสงแดดอาจจะล้วงเข้ามานะครับ ก็เลยโดนเผาไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยคือหนักที่สุดเลยของต้นนี้นะฮะ อันเนี้ยก็คือโดนเพลี้ยลงนะครับ เพลี้ยนะฮะอ่ะอย่างดูใบ ใบที่โดนเผาเนี่ยนะฮะ เห็นเห็นจุดๆนี่ไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือเพลี้ยลงทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะเพลี้ยหอยโอ้โหเยอะมากๆเลยไม่รู้จะเยอะอะไรขนาดนี้ ดูนะฮะเนี่ยเนี่ย เยอะมากเลย นี่คือเพลี้ยลงนะครับ โอ้โหทำต้นโทรมเลยนะฮะใบหักอีกนะฮะตรงนี้ เหนียว อันนี้คือมีทั้ง โอ้โหเป็นมีทั้งสีดำทั้งสีน้ำตาลนะฮะโอ้โหเยอะมากเลย นี่เห็นไหมครับ คือถ้าถ้าเพลี้ยมันลงอย่างเงี้ยนะฮะใบตรงนั้นนะมันก็จะ มันก็จะเป็นแผล นะฮะ แล้วมันก็จะไม่สวยไปเลยเห็นไหมเห็นไหมฮะพอผมขูดออกมาเนี่ยตรงที่ ตรงที่มันโดนมีเพลี้ยเกาะเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นแผลแบบเนี้ยนะครับใบมันก็จะไม่สวย มาดู ข้างบนหน่อยข้างบนนี่กำลังเริ่ม กำลังเริ่มลามมาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ยฮะเนี่ย เนี่ยกำลังเริ่มลามมาแล้ว เห็นไหมฮะตรงที่ตรงที่ขูดออกไปเนี่ย มันก็จะมันก็จะเป็นแผลเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขูดอันนี้ดู เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นแผล นะครับตรงนี้ข้างล่างก็มีโหนี่กระจายเยอะเลย อ่าเนี่ยครับอันนี้ผมก็ผมก็ใส่ยาอยู่นะครับอันนี้ก็ยังมี Starkle G โรยไว้อยู่นะฮะ บริเวณโคนต้นนะครับแต่ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะหมดฤทธิ์ของยาแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยังไงวันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาใส่ยาเพิ่มนะฮะให้ดูด้านข้างต้นโอ้โหเพลี้ย ทั้งสีน้ำตาลทั้งสีดำเนี่ยมาเต็มเลย ดูไหมฮะเห็นไหมครับ ถ้าเราเจอแบบนี้นะฮะมีเพลี้ยแป้งมาด้วยนะเห็นไหมฮะ โอ้ยเยอะเลยนี่นะฮะเนี่ยมาหลากหลายชนิดเลยถ้าเจอสับปะรดสีของเราต้นไหนเนี่ย เป็นแบบนี้นะฮะทางที่ดีนะครับ แยกออกมาก่อนเลยนะฮะแยกออกมาเลี้ยงเดี่ยวๆเลยอย่าไปวางใกล้กับต้นอื่นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพวกนี้มันจะลามไปติดต้นอื่นได้นะฮะแล้วเดี๋ยวมันจะพากันไปทั้งสวนนะครับซึ่งมันก็ เป็นวิธีการป้องกันขั้นต้นที่ ง่ายที่สุดนั่นเองนะฮะนี่นะฮะโอ้โหยังมีบนใบนี่กระจายเลยกำลังเริ่ม กำลังเริ่ม ลุกลามเลยนะฮะดูสิครับเนี่ยปลายใบก็มี เดี๋ยว รีบ ทำความสะอาดก่อนนะฮะ ทำความสะอาดต้นให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ โรย Starkle G เลยนะครับแบบนี้นะฮะ นี้เมื่อกี้เห็นมี มีหน่อด้วยนะฮะ เห็นไหมครับมีหน่อด้วยคือถ้าถ้าเราไม่ไม่รีบป้องกันเนี่ยนะเดี๋ยวบางทีถ้าหน่อมันออกมามันจะ ลามไปที่หน่อได้ด้วยนะครับก็ควรจะ รีบจัดการนะฮะก่อนที่เราจะไม่ได้หน่อมาเลี้ยงต่อนะครับ นี่นะฮะต้นนี้โหเยอะเลยนะครับเนี่ย อ่านี้ก็พา น้องๆไปล้างตัวทำความสะอาดมานิดนึงนะครับพยายามขูด ตรงที่มันมีเยอะๆเนี่ยนะฮะทิ้งออกไปบ้างนะครับเผื่อจะช่วยลดปริมาณได้สักนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาโรยยากันนะครับเหมือนเดิมยาที่ผมใช้ก็คือเจ้า Starkle G เนี่ยนะครับที่ซื้อมาแล้วก็ใส่ขวดเอาไว้แบบนี้เนี่ยนะฮะติดสวนเอาไว้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ โรยเข้าไปเลยนะครับ ผมก็จะโรยเข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะตามกาบใบอย่างนี้ก่อน นิดนึงนะครับ นะฮะแล้วก็โรยไปตามโคนต้น นะครับใส่ช้อนก็ได้นะฮะแล้วแต่แล้วแต่คนชอบเลยแต่ถ้าอย่างนี้ อาการหนักแล้ว ผมก็โรยเลย นะครับแบบนี้เลย อ่าโอเค แล้วก็สำคัญมากๆเลยก็คือเจ้าต้นนี้นะฮะหลังจากที่ เราโรยยาแบบนี้แล้วเดี๋ยวฉีดให้ผงเนี่ยเข้าไปตามซอกใบนิดนึงแล้วก็ แยกเลี้ยงด่วนเลยนะครับอย่าเอาไปวางใกล้กับต้นอื่นนะฮะเพราะว่า ป้องกันการระบาดนะครับแล้วก็รอดูผลงานหลังจากที่เราโรยยาไปเพิ่มเนี่ยนะฮะก็เดือนหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ค่อยมาดูว่าตัวเพลี้ยเป็นไงบ้างร่วงหลุดตายไปบ้างไหมนะฮะหรือว่ายังเกาะแน่นอยู่ถ้าเกาะแน่นอยู่ก็ เดี๋ยวมาใส่ยาต่อหรือว่าถ้าอาการหนักจริงๆนะถ้ามันยังระบาดเยอะหนักกว่านี้จริงๆต้นนี้เราต้องยอมทำลายนะฮะ นี่นะครับ ทำลายนะมัดใส่ถุงหรือยังไงก็ได้นะครับหรือว่าอ่า ใส่ถุงเผาทิ้งหรือยังไงก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้เพลี้ยพวกนี้ระบาดไปติดต้นอื่นนั่นเองนะครับซึ่งถ้ามันติดอย่างนั้นมันจะ มันจะหนักกว่า อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ เป็นประจำนะฮะอย่าลืมเดินดูต้นไม้นะครับ สังเกตความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้เรานะครับ ต้นไหนที่เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่ค่อยสมประกอบมีปัญหาอะไรสักอย่างตามใบเนี่ยนะฮะ ให้เรารีบดูนะครับ เป็นเพลี้ยหรือเปล่า หรือว่าเป็นโรคอื่น หรือเป็นอาการอื่นนะฮะเดี๋ยว ยังไงถ้ามีโอกาสได้พบเจอต้นที่มีอาการแบบอื่น เดี๋ยวจะนำถ่ายเป็นคลิปมาให้ชมกันอีกนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับที่พวกเราคนเลี้ยงสับปะรดสีจะได้เจอกันระหว่างเลี้ยงนั่นเองนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ส่งท้ายเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องกันนะครับ ติดตามผลงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ